ไม่ได้ลงปฏิโมกข์นาน เคยลงแล้วมัน เจ็บ ก็ดูมันก็เห็นดีอะไรขึ้นสักทีนึง เอามันทดลองมันดูก่อนนะให้มันรู้ ดำรู้แดงกันไปเลยดูที่มันเป็นไงได้ผลอยู่นั่นเนี่ยตัวร้อนจีเลยเนี่ยคิดว่าตัวร้อนมากอยู่ ลองดูมันก่อนนะ มายังไงกัน <laughs> ดูที่เนี่ย ขนาดไหนวะ มันเป็นเท่าที่มันจะเป็นเท่านั้นแหละมันไม่เกินไปกว่านั้นหรอก มันจะเจ็บจะปวด มันทรมานขนาดไหนมันเป็นเท่าที่มันจะมี มันไม่เหมือนที่เราคิดไว้หรอก เราคิดกิเลสมันคิดเนี่ยวาดภาพโอ้ยเอาซะจน ไม่กล้าทำอะไร ทดลองดู มันเป็นไงให้มันรู้กัน มันก็เจอความจริงเข้าไปบ้างไม่มากก็น้อย ความอยากรู้ท่านเรียกว่าเป็นมรรค อยากรู้สิ่งอยากรู้ความจริงเหล่านี้ เป็นทางดำเนิน เพราะความไม่รู้จักสิ่งเหล่านี้แล้วมันถึงได้ต้องติดกับมัน สมมติขั้นหยาบสมมติขั้นกลางขั้นละเอียดติดไปหมด พระโสดาบันพระสกิทาคามีก็ละสมมุติขั้นหยาบได้ ไปติดสมมุติขั้นกลาง พระอนาคามีละสมมุติขั้นกลางได้ไปติดขั้นละเอียด พระอรหันต์ ถึงละได้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง ทำอะไรก็แล้วแต่ อย่าพูดมากเกินไปอย่าคิดมากเกินไป มันเป็นการส่งจิตออกทั้งหมด จิตไม่มีที่พึ่งไม่มีที่เกาะเป็นตัวของตัวเองไม่ได้ ท่านจึงให้อาศัยคำบริกรรม มีคำว่าพุทโธพุทโธพุทโธอยู่อย่างนั้น ทำอะไรก็ตามเถอะถ้าทำได้ ให้มีคำว่าพุทโธพุทโธพุทโธอยู่ เหมือนมีที่พึ่ง ไม่งั้นไม่มีจริงๆมีแต่ โดนกิเลส ถลุงตลอดเวลา ระลึกพุทโธอยู่ยังรู้สึกว่าตัวเองมีที่พึ่ง กระทบอารมณ์อะไรเข้ามาเนี่ยมันไม่ค่อยสนใจแล้วคันนี้ รู้ละเป็นพิษเป็นภัยทั้งนั้น อยู่กับอันนี้กลับสบายกว่าตอนแรกๆนี่ฝืนบังคับเอามาก ทำไปทำมาก็ ขึ้นมาเอาให้เขาขึ้นมาสิ ฝืนบังคับเอา ความอยากนี่แหละ อยากรู้อยากเป็น บังคับไปบังคับมามันชักเคยชินเข้ามันก็มีพุทโธพุทโธพุทโธอยู่นั่น แล้วสำคัญตรงที่พอกระทบอารมณ์เนี่ยสิ กระทบอารมณ์ที่มันไม่เข้าท่าแป๊บเดียวเท่านั้นเองมันรู้แล้วอันนี้ดีกว่าเราอยู่กับพุทโธนี่ดีกว่า เนี่ยมันยิ่งพอใจ เริ่มเข้าใจ อยู่เหมือนกับไม่ฉลาดไม่อะไรไม่สงบไม่อะไรก็ตาม แต่มันยังไงก็ดีกว่า รู้อะไรมันเนี่ยมันมีที่พึ่ง งั้นอย่าละเป็นอันขาด อย่างน้อยให้มีคำบริกรรมกำกับไว้อยู่อย่างนั้นแหละ ถึงไม่ได้ตั้งสติจดจ่ออยู่ก็ตามแต่ให้มันระลึกอยู่อย่างนั้น มันจะได้ข้อเปรียบเทียบขึ้นมา 100% เลยเราอยู่กับอย่างนี้ดีกว่า ความคิดนึกว่าเฉลียวฉลาดอะไรมากมายมันไม่ใช่ดอก มันยังไม่ถึงเวลา เฉลียวฉลาด พอจะไป รู้เห็น อรรถเห็นธรรมเห็นกิเลสได้ พื้นฐานมันดีซะก่อน จนจิตมันเชื่องมันชินมันรู้ละรู้โทษรู้การปล่อยออกไปถ่ายเดียวนี่มีแต่โทษ การกระทำอย่างนี้กับมีคุณ ยอมรับความจริง มันก็ตั้งหน้าตั้งตาทำไป จังหวะดีๆเข้าจิตมันก็สงบเข้ามาให้เห็นชัดเจนค่อยแยกตัวออกมาแยกตัวออกมาหดเข้ามา กระแสมันน่ะ หดเข้ามาหดเข้ามามันไม่ใช่แยกตัวนะพูดไม่ถนัดว่ามันแยกตัวเพราะมันไม่ใช่อันเดียวกันอยู่แล้วล่ะ จิตกับกายกับเวทนามันไม่ใช่อันเดียวกันอยู่แล้วมันเพียงแต่ประสานกันเฉยๆกำลังสติดีกำลังความเพียรดี กระแสต่างๆที่มันออกไปเนี่ยมันหดเข้ามาหดเข้ามา เหมือนกับแยกตัวออกจากร่างกายแยกตัวออกจากเวทนา คล้ายอย่างนั้นแต่ความจริงเปล่าคนละส่วนกัน เหมือนเราดูกระจกต่างคนต่างเคยส่องกระจกดูนะดูสิพิจารณาดู ไอ้รูปในกระจกนั้นมันเป็นเราเหรอ มันเป็นอันเดียวกับกระจกเหรอแล้วมันอยู่ในอยู่นอกเหรอ เนี่ยสมมุติทั้งหลายผิดหมดเลยใช่ไหม ความเข้าใจของเราผิดทุกประเภทไปเลยไอ้เงานั้นก็ไม่ได้อยู่ในกระจก ไม่ได้อยู่นอกกระจก ไม่ได้เป็นอันเดียวกับกระจก ความเข้าใจของเราทุกประเภทโดยมากเอ้ยเงาในกระจก ที่ไหนได้ ความเข้าใจที่มันผิด 100% ไม่มีอะไรเลย เรียกว่าอะไรไม่ได้เลยเป็นแต่ธรรมชาติปรากฏแบบนี้ เป็นธรรมแล้วคันนี้ธรรมชาติปรากฏอย่างนี้ ตามเหตุตามปัจจัยมัน เห็นว่ามันแยกเงาแยกจากกระจกก็พูดไม่ได้มันคนละอย่างกัน เวลาจิต กระแสจิตหดตัวเข้ามาหดตัวเข้ามาจะว่ามันแยกจากร่างกายหรือแยกจากเวทนาเนี่ยมันก็ไม่ถนัดจะพูด เพียงแต่มันรวมตัวเข้ามาเอง ตรงนี้เราใครจะไปแต่งยังไงก็ไม่ได้นะ โอ้ท่านพูดไว้น่าฟังท่านหลวงปู่ดูล บอกอย่าพยายามให้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เราโดยมากเราพยายามจะให้มันลงพยายามจะให้มันสงบ ท่านบอกอย่าพยายาม คืออย่าตั้งใจให้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ทำงานของตัวไปมันจะลงมันลงเองมันจะสงบมันสงบของมันเอง มันถึงจะเป็นธรรม เรากำหนดไปเฉยๆอย่างนี้แหละพุทโธพุทโธพุทโธ พยายามไม่ให้ไปคิด อย่างอื่นทั้งหมดไม่อยากอะไรทั้งหมดจะขึ้นจะลงจะอะไรก็แล้วแต่จะเป็นยังไงก็แล้วแต่ แล้วแต่พุทโธจะโปรดละ ทำเนี่ยมันถึงพอดีพองาม ในความอยาก เกินเหตุเกินผล ทำไปบังคับไปด้วย บังคับจะให้มันลงเนี่ย มันก็เหมือนเราโหนอะไรสักอย่างหนึ่งโหนต้นไม้โหนคานอะไรเอามือซ้ายจับโหนไว้ คราวนี้พออยากจะ ปลดมันน่ะท่านบอกให้ปลดปล่อยมันเสียปล่อยวางมันเสีย ก็เอามือขวาไปแกะมือซ้ายออก ไอ้มือขวาก็ไปเกาะแทนอยู่นั่น มันเลยหล่นลงมาไม่ได้ปลดลงมาไม่ได้ มือขวาเกาะไว้เอามือซ้ายไปแกะอีกมือซ้ายก็ไปเกาะแทนอีกแล้ว ไม่ใช่วิธีปล่อยแบบนั้นการกระทำแบบนั้นมันไม่ใช่วิธีที่จะปล่อยมัน วิธีที่จะปล่อยมันก็คืออย่างว่านั่น ทำแต่เหตุเฉยๆพุทโธพุทโธพุทโธจะไปไหนมาไหนแล้วแต่ จิตใจไปไหนมาไหนก็ตาม ไม่ได้ดูมันได้ซ้ำแบบมันเป็นยังไง เนี่ยจนกระทั่งคำบริกรรมมันกลมกลืนกับความรู้ไปเลย กลมกลืนไปเบาๆอยู่ในจิต อ่อนลงมาอ่อนลงมาอยู่ในจิต ลืมเนื้อลืมตัวแล้วคราวนี้ ลืมหดกระแสมันหดเข้ามามันลืม เนื้อลืมตัว คราวนี้มันจะเป็นไปตามจริตนิสัยแหละ บางคนหดพึบเข้ามาทีเดียว ลงเลย ลงเข้าฐานมันเลย บางคนก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเงียบหายไปเลย หรือคนคนเดียวกันเป็นได้ทั้งสองแบบก็มี แต่ยังไงก็แบบไหนก็ตามเถอะ ของมีคุณค่าที่สุดตรงนี้ มันเปิดทางให้ปัญญาได้หน่อยนึง คือเห็นชัดๆว่ามันไม่ใช่อันเดียวกัน ถ้าปกติจิตมันไม่เห็นมันประสานกันแนบแน่นจนเราคิดว่าเป็นอันเดียวกันต้องแยกมันออกมาอย่างเงี้ยเลยพยายามจะแยกมัน เหมือนกับพยายามจะแยกเงาจากกระจกน่ะ แล้วแยกยังไง เอาวิธีไหนเราไปแยกเงาจากกระจกนั้น ก็รู้ว่ามันไม่ใช่อันเดียวกันเนอะแล้วกันไปเนี่ยรู้กายรู้เวทนารู้จิต พยายามไปแยกเมื่อไหร่แล้วเสร็จเลยแยกได้ยังไงไม่มีวิธีใครจะมีวิธีแยกเงากับกระจกออกจากกันได้ พอรู้จักมันก็เห็นต้องไปแยกมันมันไม่ใช่อันเดียวกัน กายเวทนาจิตเหมือนกัน จะเปรียบเทียบจิตเป็นเหมือนกระจก มันก็รับภาพทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามา ส่องสุมอยู่ในตัวมันผ่านไปทางไหนแล้วก็รับแต่ภาพนั้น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 เข้ามา แล้วก็มาเข้าใจว่าเป็นตัวตนจริงๆ มันเห็นอะไรได้ยินอะไรก็ตามเถอะมันผ่านเข้าไปปรากฏอยู่ในจิต เหมือนรูปอะไรก็แล้วแต่ ผ่านหน้ากระจกแล้วกระจกมันรับซึมซาบไว้หมด รับภาพนั้นๆไอ้ตัวการที่อยู่ในนั้นน่ะสิ ไปเหมาเอาซะว่าเป็นนั่นเป็นนี่เป็นตัวเป็นตนเป็นอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง ท่านจึงให้ คลี่คลายมันออกให้ได้ ดูรูปภายนอก ดูเข้าไปดูเข้าไปพอดูมันได้เห็นอะไรขึ้นมาก็ตามเถอะไอ้ภายในจิตก็เป็นอย่างนั้นแหละ เห็นความไม่เที่ยงไอ้รูปภายในจิตก็เริ่มไม่เที่ยงแล้ว เงาในจิตน่ะ เริ่มไม่เที่ยงไปด้วย เห็นความเกิดความตายไอ้รูปในจิตก็เริ่มเกิดเริ่มตายไปด้วยมันชักเป็นธรรมขึ้นมาแล้วนี่ ค่อนข้างรู้เรื่องรูปภายนอกทั้งหมดรูปภายในจิตสลายไปหมดเลยรูปที่เราเคยสำคัญมั่นหมายแบบนั้น หายไปหมด กลายเป็นอย่างใหม่ขึ้นมาแล้วครับเนี่ยกลายเป็นกิเลสตัวที่ละเอียดเข้าไปละเอียดเข้าไปเรื่อยกิเลสมันเคยปรุงรูปปรุงเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแบบนั้นแบบนี้เนี่ย ตัวหยาบๆ เปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนแปลงไปเพราะการเพ่งพิจารณาสิ่งเหล่านี้ สำคัญทั้งหมดมันอยู่ที่ใจทั้งนั้นเลย แก้ภายนอกก็เพื่อแก้ก็เพื่อมาแก้ในใจ ทุกอย่างใจประมวลไว้หมดต้องทำลายลงไปด้วยวิธีเหล่านี้ ท่านจึงให้ฝึกซ้อมแล้วแล้วเล่าเล่าอยู่กับกายกับเวทนา กับจิตก็ตามเถอะ สมมุติที่มันอยู่ในจิต เคยสำคัญว่าเที่ยงมันก็เปลี่ยนไปเป็นไม่เที่ยง เคยสำคัญอะไรผิดผิดมามันเปลี่ยนเป็นตรงกันข้ามไปหมด เนี่ยเหมือนกับเงากับ เงาในกระจกกับหน้าเรามันเริ่มไม่เหมือนกันแล้วเนี่ยมันเริ่มเป็นตัวจริงขึ้นมาแล้ว ท่านจึงว่า เวลากรรมฐานมันเกิดขึ้น ดูผิดกับ ธรรมดา ตามองเห็นสิ่งเดียวกันแต่ใจมันต่างกัน เกิดจากการฝึกฝนอบรมแบบนี้ ภาพภายในจิตกับภาพภายนอกไม่เหมือนกันแล้วกับรูปภายนอกไม่เหมือนกันเลย แต่ก่อนทำไมมันถึงเหมือนกันแต่ก่อนจิตมันรับไว้แล้วก็ปรุงไปตามนั้นตามนี้ไม่ได้ปรุงแบบธรรม มีแต่เกินไปขาดไปทั้งนั้นไม่พอดีกับความจริง พอฝึกหัดไปตามแนวทางนี้แล้วก็เอาละมันภาพภายนอกภายในเนี่ยเริ่มเป็นความจริงขึ้นมา คือมันท่านยังว่าแหละถ้าสมมติว่ารูปก็แยกเป็นดินน้ำลมไฟทั้งหมด เนี่ยภาพภายในจิตมันก็กลายเป็นดินน้ำลมไฟทั้งหมด ความถือมั่นอุปทานในจิตมันถึงจะค่อยๆจางไป เห็นแล้วคราวนี้เราอุปทานของตัวเอง ความสำคัญของตัวเอง ก่อเรื่องก่อราวก่อ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมาก็อยู่ที่นี่อยู่ที่ใจดวงนี้แหละอุปทาน ความจริงเป็นอย่างหนึ่งเมื่อได้สติปัญญาชำระเข้าไปปรากฏความจริงขึ้นมาอย่างหนึ่งลบล้างความจอมปลอมออกไป ทางเดินของพระพุทธเจ้าท่าน พระสาวกท่าน ไม่ให้ได้มากก็ให้ได้น้อยสิ การอะไรที่ทำให้จิตใจฟุ้งซ่านเกินไประงับพยายามระงับรู้แล้วรีบระงับมันไม่เป็นผลประโยชน์อะไรเลย มีแต่โทษ อะไรจะเป็นคุณ อย่างน้อยก็เอาคำบริกรรมเข้าไป ตอนแรกๆนะ ยังไม่เห็นคุณชัดเจนเนี่ยอย่างน้อยก็เอาคำบริกรรมเข้าไป แต่พอไปเจอเหตุการณ์อย่างว่านะเวลาเราทำไปแล้วทำไปจนเคยชินพุทโธพุทโธอยู่ พอกระทบอารมณ์อะไรเข้ามาเนี่ยเอาแล้วคราวนี้มันได้ข้อเปรียบเทียบเลย อยู่กับพุทโธดีกว่านั่นมีความ ฉลาดขึ้นแล้ว ได้ที่พึ่งที่ถูกต้องแล้ว ให้มันได้ตามลำดับลำดับไป อย่าพรวดพลาดพรวดพลาดหวังนู้นหวังนี้ ทั้งที่เป็นความหวังดีก็ตามแต่กิเลสก็แทรกเข้าไปด้วยหวังจะให้มันสงบ หวังให้มันรู้แจ้ง อย่างรวดเร็วโดยไม่คำนึงถึงเหตุถึงผล ก็ไปพิจารณากันให้ดีนะ คงไม่เอาอะไรมากนะวันนี้นะดูท่าทางจะไม่เข้าท่าเลย นะพระก็เอาละเอาแค่นี้แหละ นะเอาเถอะไปกราบพระแล้วเอาเถอะ